สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TheSaMET!NEWS ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้โนอาอยู่ที่งานสโมสรโรตารี่คลับออฟสยามเอราวัณครับ ในงาน The Greatest Show ครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในงานกันครับ นี่เลยคุณผู้ชมอยู่กับเซเลบริตี้คนสวยของเราพี่นกไทยนั่นเอง สวัสดีค่ะอยากให้กล่าวถึงงานเดินแบบแฟชั่นโชว์กิตติมศักดิ์วันนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะนกไทยมีความยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ
อืมค่ะ
ที่ได้รับเกียรตินะคะ เข้ามาร่วมงานของ สยามสโมสรสยามเอราวัณนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่เราได้ร่วมกันช่วยกันได้บุญด้วยนะคะ
อืม
มีกุศลได้สร้างบุญด้วยนะคะ เพราะว่าสโมสรจะนำเงินรายได้ต่างๆเนี่ยไป
ค่ะ
ช่วยเหลือเด็กพิการหรือว่าเด็กผู้ด้อยโอกาสต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ อือฮึ ได้เลย
ก็มีความยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราก็ได้รับเกียรติให้เป็นผู้ที่ทำกระเช้าอันทรงคุณค่านะคะ
อื
เป็นกระเช้านกไทยนะคะ
ม ได้เลย
ผลิตภัณฑ์กระเช้านกไทยเนี่ยก็จะมีความสวยงาม
มาสนับสนุนในงานวันนี้ด้วย
สนับสนุนในงานดังนี้นะคะ
นี่เลยดีเลย
ค่ะ ก็ค่ะ
ดีเลยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น
นี่เลย นี่ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
พี่นกพูดได้เลย
ค่ะ
มีสินค้าของเราสินค้าที่สนับสนุนของสมาคมโรตารี่วันนี้มีอะไรบ้างนะ
ค่ะค่ะ ก็สินค้าที่มาสนับสนุนนะคะเป็นหลักทางการก็คือยาสีฟันผลิตภัณฑ์นกไทยนะคะยาสีฟันนกไทย
ครับ อืม
แล้วก็มี บาล์มสมุนไพรบัวหิมะนกไทยนะคะ
อืม
ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกนะคะ
ครับ
เป็นยาหม่องที่แตกต่างทั่วไป แล้วก็มีครีมต่างๆเลย แล้วก็มียาหม่องน้ำ แล้วก็มีครีมมีสบู่สมุนไพรนะคะ
อืม
ในกระเช้าทุกอย่างเนี่ยรวบรวมมาให้ทุกท่านที่เป็นแขก แล้วก็ VIP
ว้าวสุดยอดมาก
นางแบบที่เดิน VIP ทุกท่านเลยนะคะ
อืม
จะได้รับ
ได้เลย
สิ่งผลิตภัณฑ์กระเช้าอันทรงคุณค่าแบบนี้นะคะ
ได้เลยได้เลยได้เลย พูดถึงผลิตภัณฑ์ของนกไทยนะฮะ คุณผู้ชมทางบ้านนะสามารถดูรายละเอียดแล้วก็สรรพคุณของนกไทยทาง Facebook ช่องทางไหนได้ให้พี่นกฝากนิดนึงอ่ะ
ค่ะ ก็มีนกไทยChannel นะคะ เป็นช่องทางนกไทย Channel แล้วก็มี www นกไทยนะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรนกไทยนะคะ
อืม
ติดตามได้ในเพจใน YouTube แล้วก็ เป็นช่อง อะไรนะ
Channel ของนกไทย
YouTube แล้วก็ติดตามได้ในช่องchannel ของนกไทย Channel นะคะค่ะ
ได้เลยครับ ได้เลยพูดถึงภาครัฐก็มีการเปิดให้ท่องเที่ยวแล้วนะฮะในฐานะพี่นกไทยเนี่ยเป็นตัวแทนของเซเลบริตี้เมืองไทยตัวนี้อยากเรียนเชิญพี่น้องคนไทยออกมาท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้กัน
โอ้แน่นอนค่ะค่ะก็ตอนนี้นะคะก็รู้อยู่นะคะพวกเราก็ผ่านโควิดวิกฤตทางโควิดมาเนี่ย
ได้เลย ครับ
ก็ซบเซากันไปเยอะมากนะคะพี่ในนกไทยเนี่ยก็อยากให้เชิญชวนนะคะทุกท่านให้มาร่วมกันออกมา
อืม
ท่องเที่ยวภายในประเทศแล้วก็ได้จับจ่ายซื้อของจะได้เป็นการช่วยสังคมอีกทางหนึ่งนะคะจะได้มีการหมุนเวียนที่ดีแล้วก็เศรษฐกิจจะได้กลับฟื้นคืนกันมาช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะคะเศรษฐกิจจะได้ฟื้นกันกลับคืนขึ้นมา
อืม ได้เลย ได้เลยได้เลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะในของส่วนของนกไทยที่แฟนเพจของทางรายการนะฮะที่ facebook.com/นกไทย5ดาว 4A ตรงนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากนะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์สวัสดีฮะ บ๊ายบาย